สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขครับ ครับหลายๆเซียนครับ ตอมเข้ามาเลยเด้อครับผมครับมื้อนี้ก็วันที่ อ่าสามสิบแล้วครับพี่น้องเนาะครับวันนี้ก็วันที่สามสิบแล้วตอมเข้ามาครับผมครับ หลายคลิปที่เก่ามาเชียร์ก็ได้นำเสนอไปบ่ว่าจะเป็นอ่าเลขอ่าของแต่ละเซียนที่ได้สัมผัสครับพี่น้องเนาะพร้อมรวมไปถึงเลขที่เก่ามาเชียร์ได้นำ มา วิเคราะห์ให้พี่น้องเบิ่งครับผมเก็บเป็นข้อมูลครับบ่ว่าจะเป็นอ่าเลขของ อ่าหลายๆเซียนครับผมที่เอามาประกบกันบ่ว่าจะเป็นเลขล่าง หรือว่าเลขบนครับผมเก่ามาเชียร์ก็เฮ็ดให้เบิ่ง ครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นโชคเป็นลาภเด้อครับผมครับ เพราะว่าจะเป็นการคำนวณจากเซียนโดยตรง หรือว่าการวิเคราะห์ตัวเลขครับบ่ว่าจะเป็นเก่ามาเชียร์หรือนำเชียร์ครับผม ครับก็นำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี เป็น บางส่วนแล้วครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นเลขบน หรือว่าเลขล่างครับผมครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ครับผมครับสำหรับคลิปนี้มาพบกับแนวทางโค้งสุดท้ายครับผมโค้งสุดท้ายพ่อไพบูลย์เด้อครับผมครับ สำหรับเลขของพ่อกับชุดคำนวณลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะลงไปแล้วคลิปหนึ่งแล้ว คลิปนี้เพราะว่ามีพิเศษคือเลขความฝันครับผมครับ ก็อยากให้พี่น้องที่ไป อ่ารับชมรับฟังครับผมเพราะว่าพ่อไพบูลย์ ฝันแม่นเด้อครับผมถ้าเพิ่นฝันแม่นก็คือเขาเลยครับพี่น้องเนาะครับ แล้วก็สิบ่หลายหางพร้อมเด้อครับผมจังไดพี่น้องที่ไปฟังไปตีความฝันนำกันกับพ่อไพบูลย์ครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกสิบเจ็ดอย่าเผลอเด้อครับพี่น้องนำเสนออ่าสู่พี่น้องที่เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อไพบูลย์เก่ามาเชียร์ขอ ขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขโค้งสุดท้ายกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับ สวัสดีครับเก้ามาเชียร์ครับผม
ครับพ่อ ครับ อันโค้งสุดท้ายคือว่าสิมาย้ำถึงตัวเลขคำนวณพร้อมกับเลขฝันบ่พ่อ
แมนครับแมนมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ครับพ่อ เลขฝัน ครับ จะเอาชุด
งวดนี้กันเลขฝันมันเข้าเนาะเก้ามาเชียร์กันมันเข้าเครื่องงวดห้าแปดกับหนึ่งสี่เนาะพ่อว่าชุดเดียวโคโลเลย
ครับผม ครับ
มั่นใจครับว่าข้างล่างได้เก้ามาเชียร์ข้างล่าง
สอดคล้อง ครับผม เป็นเลขล่าง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับพ่อ เป็นเลขล่างครับผม
เลขฝันครับเป็นเลขล่างครับผม
เลขฝันแต่ว่าอัน ทบทวนเลขบนให้ได้พ่อ โค้ง
เลขบนที่เก้ามาเชียร์พ่อมั่นใจ คือชุดเดียวนั่นล่ะ
ครับ
คือหนึ่งห้า
หนึ่งห้าชุดเดียวเหมือนเดิมครับผม
ครับ ทุกทุกสูตรนี่แหมหลักสิบมันคือได้หนึ่งแหมมัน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 ชนกันที่หนึ่งตัวเดียวหลักสิบบนได้นี่
ครับพ่อ
มันใจมันใจคืองวดไอออกสามเก้าห้าไหมคือพ่อว่าอันเก้าห้าชุดเดียวนะ
ที่ว่าเก้าหาชุดเดียวเลยเนาะพ่อ
ครับครับ
โอ้เหมือนกันเลย
หนึ่งอยู่หลักสิบบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับงวดนี้เด้อพ่อมั่นใจอีหลีหนึ่งหนึ่งคือหลักสิบบนครับ
ครับผม หลักหน่วยนี่หาเนาะพ่อ
ครับครับพ่อ หลักหน่วยหานี่มันมาได้หลักหน่วยเลขแปดมันก็มากันมากก็มากขึ้นหลักร้อยจังซั่นไหม
ครับ
พ่อต้องให้แปดหนึ่งห้าตัวเดียวครับ
แปดถึงห้าเหมือนเดิมครับผมไม่เปลี่ยนแปลง เลข
ให้เล่นตรงๆเลยเข้ามาเชียร์ตรงๆเลยครับบ่ต้องกลับ
เน้นตรงไม่ต้องกลับครับผมหางเดียวครับผม
หางเดียวโคโลเลยครับ
ครับ เลขฝันนี่ฝันจังไดเนาะพ่อบัดนี้
เออบัดนี้เลขฝันเนาะพ่อสิบอกให้ฟังเด้อ เอฟ
ครับผม
ซี เอฟ ซี พ่อไพบุญกัตีซอยกันคันว่าพ่อตีว่าบ่ถูกใจก็ได้
ครับ
ในฝันน่ะพ่อไปคือไปหน้านี่ล่ะ
ครับผม
ไปหน้าเรา ออกไปหน้าไปเห็นคนยืนมุ่งอ้อมกันอยู่เบิ่งหยังน้อคน
ครับ
ไอ้พ่อก็เลยย่างไปใกล้ๆเขามาเบิ่งมาเบิ่งเขาว่ามาเบิ่ง สร้างเอ่อสร้างมันตกสร้างเพิ่นว่า
สร้างตกสาง
<laughs> พ่อก็ว่าเอ้าสร้างอีหยังมันนี่ตกสร้างว่ะคน
ครับ
อ้อมสร้างอยู่แหมสร้างก็สร้างเก่าๆเด้
<laughs> ครับพ่อ
สร้างเก่าๆพ่อก็เลี้ยวลงไปแม่นอีหลีสร้างตกสร้าง สร้างแต่ว่ามันสร้างใหญ่ดอกเข้ามาเชียสร้างน้อย
อืม ครับ
สร้างน้อยตกลงไปในสร้างสร้างเก่าเก่างามงาม
ครับพ่อ
ที่ว่างามนี่มันกลมไหมแต่ว่าบ่มีน้ำเด้เข้ามาเชีย
อ่ะ เลิกบ่พ่อ
บ่มีน้ำครับบ่มีน้ำ สร้างตกลงไปในสร้างสร้างเก่างามงามบ่มีน้ำ นี่ล่ะคำฝันฝันสั้นๆสั้นนี่แต่ว่าพ่อไอ้ตีเลขให้เด้อบัดนี้
ครับผม ครับพ่อ
สร้างก็คือเก้าน้ำเก้าเด้อครับเด้อน้ำสร้างก็คือศูนย์
เลขล่างครับผม
พ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์พ่อให้เลยชุดเดียวศูนย์เก้าครับข้างล่างครับ
ศูนย์เก้า
กันไว้ยักน้อยแน่อันเก้ามาเชียร์เก้าศูนย์
เก้าศูนย์เลขว่าแม่นเลขคำนวณนะพ่อเนาะกลับนำ
ครับ แม่นครับ ครับน้ำนี่นี่นี่คือเรียกฝันครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นพ่อว่าเป็นเลขล่างข้างล่างเด้อร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่แหละครับผม
นักที่ศูนย์เก้าครับ
หนักที่ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า เล่นเบาๆคือเก้าศูนย์ครับนี่ล่ะ
ครับ
พร้อมใจมันใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ฝันดีปานนี้เนาะพ่อเนาะ
ฝันดีปานนี้มันเป็นตัวอื่นบ่ได้ก็มาเชียร์ตัวนี้ตัวเดียว
<laughs> สร้างกับกลมๆครับผม
ผมงามแล้วก็เก่าซ้ำเด้
ครับสร้างตกลงไปในหัน
น้ำตาเก่าเก่าแต่ว่างามบ่มีน้ำครับ บ่มีน้ำ
ครับพ่อ
คือศูนย์เก้าตัวเดียว
ศูนย์เก้าตัวเดียว
พอจับ ศูนย์ข้างล่างคือศูนย์เก้าตัวเดียวเลย
ครับ
ศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ข้างล่างเก้ามาเชียร์แต่เนี่ยมึงได้มือมือวันจันทร์นี่มือหวยออกมันสิแม่นคำพ่อฝันบ่
เลขฝัน ครับ <laughs> ฝัน โอ้ฝันดีอีหลีครับผม ลองเบิ่ง นี่แหละครับผมศูนย์เก้าเก้าศูนย์เม็ดเดียว ครับ
แต่ลองเบิ่งเก้ามาเชียร์กันพ่อฝันแม่นคือแตะกอนเนาะมันต้องแม่นตะกอนแหมเรียกฝันนี่
แม่นอยู่ครับผม ครับ เป็นเหตุการณ์ที่แปลกอยู่ครับผมในความฝัน
แม่นครับ
น่าจะเป็นเลขอยู่ครับ นี่แหละเอามาฝากพี่น้องซี่ครับผมเม็ดเดียวคือกันครับ เลขฝัน ครับก็มาเชียร์กับขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับพ่อสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายรวมกับเลขความฝัน ครับ ครับจังใดก็ขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับพ่อ ครับ
ครับผม
ครับสิรบกวน
เอ่อสุดท้ายนี่ก็ขอให้ฝากให้
ครับ
เอฟ ซี ของพ่อไพบูลย์เด้อ
ครับพ่อ
ให้ เอ่อ เล่นไปโลดศูนย์เก้าข้างล่างข้างบนกันหนึ่งห้าตัวเดียวนั่นละ
ครับ
เออบ่ต้องห่วงดอกบ่ต้องลงทุนหลายมากมายใช้ของปานใดดอก <laughs> ก็หอมปากหอมคอครับ
แม่นอยู่ครับผม ครับ
ไปให้เก้าไม้เชี่ยกับน้ำเชี่ยอยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อสวัสดีครับ
ครับผมเช่นกันสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับนี่ครับบรรยากาศเริ่มค่ำแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับเลขพ่อไพบูลย์เด้อครับผมครับโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ยังยืนยัดเลขบนเม็ดเดียวคือเก่าครับพี่น้องเนาะหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าครับผมไม่ต้องกลับเด้อครับพี่น้องหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าบน สำหรับเลขล่างครับฝันว่าสร้างตกสางครับพี่น้องเนาะ ครับสางบ่มีน้ำเด้อครับพี่น้องบ่มีน้ำครับ สางงามเพิ่นว่าครับผมสางเก่า ครับ ว่าเป็นเลขล่างครับพี่น้องเนาะพอให้ศูนย์เก้าครับน้ำเก่าก็คือสางครับผมน้ำสางคือเก่า สางวงกลมก็เป็นศูนย์ครับผมศูนย์เก้าหรือเก้าศูนย์ครับผมกลับน้ำ เอานี่ครับเป็นโค้งสุดท้ายพอไพบูลย์มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดี ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องหนึ่งเมษายนหกสิบเจ็ดสวัสดีครับ